รายการลับคมธุรกิจ โดยดร.นงนาถ หานวิไล
ช่วงนี้เราจะคุยกันเรื่องของ Soft Power ไทย ใครรับผิดชอบและทำอย่างไรที่จะให้ส่งพลังดังไปทั่วโลกนะคะ เราได้รับเกียรติจากกูรูด้านการสื่อสารนะคะ คุณพงษ์ทิพย์เทสะภูหัวหน้าสายงานประชาสัมพันธ์และสื่อสารภาวะวิกฤตบริษัทเรียลสมาร์ทจำกัด ซึ่งตอนนี้อยู่กับเราในรายการเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปทักทายสวัสดีพูดคุยกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ คุณพงษ์ทิพย์ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณแอด แล้วก็สวัสดีท่านผู้ฟังและผู้ชมทางบ้านทุกๆท่าน ค่ะ
ค่ะ background เป็นเรียลสมาร์ทเลยนะคะวันนี้
โฆษณาบริษัทนิดหน่อย
เป็นบริษัทใหม่ของพี่แดงนะคะ ที่ร่วมทุนกับคนรุ่นใหม่หลายคนเลยทีเดียวนะคะ
ก็ไม่ใช่ของพี่ทีเดียวนะคะ แต่ว่าอาจจะว่าเริ่มทำงานกับเขามาตั้งแต่เขาก่อตั้ง ก็
ค่ะ
ใกล้ชิดกันนะคะ ค่ะ
ค่ะเมื่อสักครู่แอดก็ได้เรียนไปแล้วว่าจริงๆได้พบกับตัวจริงเสียงจริงนะในด้านการกลยุทธ์ด้านการสื่อสารนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วพี่แดงเองก็เป็นผู้บริหารบริษัทใหญ่ๆมามากมายเลยพูดกันประมาณ 20 นาทีไม่จบเลยทีเดียวนะคะ <laughs> วันนี้ก็เลยชวนคุยเรื่องนี้เลย เพราะว่าเรื่องนี้น่าจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารด้วยนะคะ เรื่องของ Soft Power นี่นะ แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยอยากจะชวนพี่แดงคุยก่อนว่าความหมายของ
ค่ะ
Soft Power ที่พูดถึงกันเนี่ยหลายคนอาจจะยังไม่ทราบแท้จริงว่าความหมายของคำนี้หรือว่าเรื่องนี้มันคืออะไรยกตัวอย่างด้วยนะคะ
ค่ะ
จะได้เห็นภาพค่ะ
โอเค คำว่า soft power เนี่ยมันก็ฟังดูใหม่นะคะ แต่มันก็ไม่ใช่ใหม่ทีเดียว เพราะว่ามี ผู้รู้ที่ทาง Harvard เนี่ยเขาก็ ให้ คำจำกัดความเอาไว้ว่ามันก็เป็น power ก็คืออำนาจเพื่อให้เกิดการยอมรับประเภทหนึ่งนะคะ คือมันจะมีสองประเภทคือ hard power ซึ่งก็ hard power มันก็คือทหารในการกำลังนะคะ แล้วก็ power อีกอันนึงก็คือทางด้านเศรษฐกิจ แต่พอมาเป็น soft power เนี่ยไม่ อย่าแปลภาษาไทยดีกว่าแบบมันคำว่า soft มันก็โอเคแล้วเดี๋ยวจะบอกอำนาจละมุนเลยมันตลกว่า soft power เลยละกัน ก็เดิมทีในตำราก็เขียนเอาไว้ว่ามันก็คือการสร้างการให้คนยอมรับนั่นแหละ แต่ว่ามันจะผ่าน หลักเสาหลักหรือสาม pillar นะคะ อย่างเช่นอันแรกก็คือเรื่องของการเมืองนะคะ แล้วก็ใช้การเมืองเป็นตัวสร้าง Soft Power ใช้นโยบายต่างประเทศ เป็นตัวสร้าง Soft Power แล้วก็วัฒนธรรมนะอันนั้นคือคำจำกัดความแต่ดั้งเดิม
ค่ะ
แต่ปัจจุบันเนี่ยคำว่า Soft Power มาพูดใน ขยายออกไปเป็นหลายมิติมากขึ้น พี่ก็สรุปสัก มันจะสัก6อันละกันนะคะชัดๆ ก็อันแรกก็คือเรื่องเศรษฐกิจเนี่ยก็เป็นเรื่อง Soft Power อันหนึ่งคือจะทำให้ใครเขายอมรับเราได้ต้องมีเศรษฐกิจที่มันล้ำที่มัน แข็งแรงนะคะอันที่สองก็ยังเป็นเรื่องของวัฒนธรรมอยู่ อันที่สามเนี่ยก็คือเรื่องดิจิทัล
อือหือ
นะคะความล้ำในดิจิทัลของประเทศใดประเทศหนึ่งเนี่ยมันจะทำให้เกิดการยอมรับได้ในเชิง
อืม
Soft Power อีกอันหนึ่งคือ
ค่ะ
governance หรือว่าใช้คำว่าธรรมาภิบาลหรือการปกครองของรัฐก็ได้นะคะ
อืม
ว่า เรา เป็นทำอย่างไรให้คนทั่วโลกยอมรับในการปกครองของประเทศนั้นๆไหมจะเป็นการปกครองประเทศแบบไหนประชาธิปไตยหรือว่าอย่างไรนะอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของการศึกษา ประเทศที่มีการศึกษาซึ่งล้ำหน้าประชาชนได้รับการศึกษาอย่างเท่าเทียมชัดเจนเนี่ยก็จะถือว่าเป็นการ Soft Power อีกตัวหนึ่งที่สำคัญมากๆนะคะและตัวท้ายสุดเนี่ยที่ถือว่าเป็นหัวใจ
ค่ะ
หลักเลยอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของประชาชน
อืม
ในประเทศนั้นๆนะคะซึ่ง6อย่างเนี่ยเราก็คุยกันนะว่าประเทศใดประเทศหนึ่งถ้ามีทั้ง6อย่างนี้ล้ำไปมากกว่าคนอื่นเนี่ยมันก็จะทำให้เกิด
อืม
power แต่ power ในที่ที่หมายถึงว่าการที่เขาจะยอมรับประเทศนั้นๆนะคะ
อืม
ยอมรับแล้วก็นำไปสู่การมีส่วนร่วมการทำตามแล้วก็เห็นชอบซึ่งมันถ้าแน่นอนนะถ้าคุณยอมรับแล้วคุณเห็นชอบมีส่วนร่วมกับประเทศนั้นๆสิ่งที่ตามมาก็คือ ความสุขของประเทศนั้นๆเนี่ยหมายถึงว่า
อืม
มีชื่อเสียงที่ดีมีเศรษฐกิจที่ดีขึ้นใช่ไหมคะประชาชนมีความสุขเพราะว่ามันมีการยอมรับมันก็ประมาณนั้นนะคะอันนี้คือความหมายของ
ก็
Soft Power ที่
อ่า
เราน่าจะคุยกันในบริบทนี้ค่ะ
ค่ะซึ่งมันก็มีความสำคัญต่อเศรษฐกิจของประเทศ
อ๋อแน่นอนแน่นอนอยู่แล้วนะคะเพราะว่าถ้าคือการสร้างเศรษฐกิจใดก็ตาม
นะคะ
มันคือพี่ไม่แตะเรื่อง hard power นะเพราะว่าพี่ไม่ได้เก่งทางด้านนั้นแต่พี่มองว่า
เนี่ย เราคุยเรื่องซอฟต์อย่างเดียววันนี้ค่ะ
ถ้า ใช้เรื่อง soft เนี่ยแล้วเราจะพูดกันว่าถ้าเรา ประเทศใดก็ตามถ้ามีชื่อเสียงนะมันก็จะทำให้ประเทศนั้นน่ะมันดีอยู่แล้วการมีชื่อเสียงในทางบวกนะอันนี้ต้องหมายถึงอย่างนั้นเพราะฉะนั้น Soft Power เนี่ยมันจัดว่าเป็นหนึ่งในตัว ปัจจัยหลักที่ทำให้เกิด reputation หรือเกิดชื่อเสียงของประเทศนั้นๆขึ้นมาได้นะ
นะคะนี่แหละคือเรื่องสำคัญเลยเกิดชื่อเสียงนี่แหละนะคะ ถ้าเรามีชื่อเสียงโด่งดังในด้านต่างๆด้านอาหารด้านอะไรต่างๆนี่นะคะนี่ถ้าเกิด
ค่ะ
เราพูดได้เห็นเป็นรูปธรรมเนี่ยอย่างประเทศไทยเราเนี่ยSoft Power ที่เรียกว่าอาจจะเป็นเหมือนประเทศเรามีของอะค่ะพี่แดงค่ะน่าจะเป็นไปยังไงบ้าง
โอเค ค่ะ ได้โอเคที่ถ้านี้พอมองมาถึงเมื่อกี้พี่พูดไปถึง6อย่างใช่ไหมคะอันนี้ถ้ามาเมืองไทยเนี่ยเรามี
ค่ะ
Soft Power อยู่2อย่างที่เห็นชัดมากเลยนะ
ค่ะ
อย่างแรกเนี่ย คือวัฒนธรรม ซึ่งวัฒนธรรมตัวนี้เนี่ยตีออกมาตรงๆเลยนะคะเอาตัวเดียวที่เห็นชัดมากและที่ยอมรับคืออาหาร
อืม ค่ะ อืมอืมอืม
อันนี้คือหนึ่งในคือคุณจะมีอะไรเป็นวัฒนธรรมมันมีได้หลายอย่างมากนะคะแล้วแต่ว่าเราจะกำหนดว่าอะไรคือวัฒนธรรมแต่อาหารเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งเป็นผลิตผลของวัฒนธรรมประเทศไทยซึ่งเราจับต้องได้และ
ค่ะ
คนอื่นๆชาติอื่นๆจับต้องได้นะเรามีร้านอาหารไทยในทั่วประเทศในทั่วโลกอย่างน้อยสุดเท่าที่พี่ทำไป search มาตัวเลขมันประมาณ 15,000 ร้านค้านะคะซึ่งถามว่ามากไหมไม่มากถ้าเทียบกับร้านอาหารบางประเทศที่มาเปิดในประเทศไทยหมายถึงอย่างเช่นอาหารญี่ปุ่นเนี่ยเขามีประเทศไทยถ้าใช่ทำไม่ผิดเพื่อนที่อยู่ญี่ปุ่นบอกว่า
โอ้โห อืม
ประเทศกรุงเทพเป็น ประเทศที่เป็นเมืองที่3ต่อจากโตเกียวและโอซาก้าที่มีอาหารญี่ปุ่นเยอะที่สุดแต่ของเรานะ
โอ้โห
total เรามีแค่ 15,000 ในทั่วโลกนี้ก็ถือว่าไม่มากนะคะแต่ว่า
ค่ะ
15,000 นี่ถ้าเราทำกิจกรรมและจำได้ว่าททท.เลยเขาเคยทำกิจกรรมที่จะโปรโมทไอ้ 15,000 ร้านค้าเนี่ยนะซึ่งอันนั้นแหละคืออันนี้คือตัวแรกคืออาหารอันที่สองเนี่ยคือประชาชนแต่ประชาชนของคนไทยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม คนไทยเราเลยนะคะ
คนไทยเนี่ยเป็น Soft Power หนึ่งพี่ตีว่าสิ่งที่คนไทยมีแล้วคนอื่นยังไม่มีคือ hospitality
อ่าฮะ
hospitality คืออะไรคะคือความที่
คืออะไรคะ
เราใช้กันเสมอว่าคนไทยเป็นคนยินดีต้อนรับมียิ้มแย้มแจ่มใส นะคะ
อ่าฮะ
ต้อนรับผู้มาเยือนมีน้ำใจ เนี่ยคือเรียกว่าเป็นผลิตมันอยู่ในกรอบของคำว่าประชาชนของประเทศนั้นๆเรา
อื ม
คนไทยจะรู้สึกตั้งแต่ขึ้นเครื่องบินการบินไทยมาคุณก็ smooth as silk อยู่แล้วบริการของเราประทับใจถูกไหมคะความสวยงามความนุ่มนวล
ค่ะ การบินไทยสวยด้วยนะคะมาดี
แอร์เราก็สวยนะคะ ทุกอย่างเป็นความรวมกันเป็น hospitality หนึ่งแล้วเราก็พยายามที่จะขายความเป็นไทยผ่านคนไทย
ค่ะ อือหือ
นะแต่ความ hospitality ของไทยตีออกมาได้กว้างมากนะแต่ว่าเห็นชัดๆก็คือเรื่องของการต้อนรับเรื่องของการต้อนรับผู้มาเยือนซึ่งเราก็ขายจุดนี้อยู่เกือบตลอดเวลานะคะ
ค่ะ อืม อือ
ก็อันนี้แหละคือเห็นชัดๆระหว่างใน6อย่างที่คุยกันในเรื่อง
หือ
Soft Power เนี่ยเรามีอยู่2อย่างตรงนี้
อ่ะ อันนี้เรียกว่าเป็นอะไรที่เด่นมากๆเลย
เด่นจับต้องได้
เลย ให้การไปทานข้าวเหนียวมะม่วงบนเวทีดนตรีนะของมิลลินะแรปเปอร์เนี่ยก็เลยโอ้โหเรียกว่าดังชั่วข้ามคืนเลยทีเดียวนะกันนี้ก็คือมาจากอาหารนะข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ย
ให้อาหารค่ะ
เป็นกระแสแล้วพี่แดงคุณพงษ์ที่มองกระแสตรงนี้ยังไงฮะที่มิลลี่เขา ขึ้นเวทีที่อเมริกาแล้วก็โอ้โหตอนนี้ข้าวเหนียวมะม่วงนี่ดังกระชอนไปทั่วโลกเลยค่ะอ่า
คือพี่มองว่าอันแรกเนี่ยคือต้องขอบคุณเด็กรุ่นใหม่นะคะขอบคุณน้องรุ่นใหม่ที่ยัง รู้จักอาหารไทย รู้จักข้าวเหนียวมะม่วงถึงแม้ว่าเขาจะไม่รู้จักทั้งหมดว่ามัสมั่นคืออย่างนั้นอย่างนี้ขนมจีนน้ำพริกขนมจีนน้ำยาแต่ว่าถ้าเขาเลือกว่าเป็นข้าวเหนียวมะม่วงก็นั่นคือสิ่งที่เขาชอบใช่ไหมคะแต่เขาก็
อืม ค่ะ อืม
creative enough ที่จะคือหมายถึงว่าเขาก็เป็นความคิดสร้างสรรค์มากพอที่จะหยิบเอาข้าวเหนียวมะม่วงขึ้นไปโชว์อยู่บนนั้นแล้วก็เอาข้าวเหนียวมะม่วงมาเปรียบเทียบกับสิ่งอื่นๆที่ประเทศไทยมีว่าเรามีทั้งดีและไม่ดีแต่เขาก็บอกว่าข้าวเหนียวมะม่วงเป็นสิ่งที่ดีซึ่งพี่ก็คิดว่า
อืม
น้องอาจจะมี คือเรียกว่ามันเข้าไปอยู่ใน DNA ของเขาแล้วมั้งคะว่าพอจะจับอะไรได้ว่าของดีของประเทศไทยเนี่ยหรือ Soft Power ตัวหนึ่งที่เขาเอามาโปรโมทเขาคือพี่ไม่ได้คิดว่าน้องต้องการโปรโมทนะคะแต่เขาต้องการว่าหยิบจุดนั้นมาแต่เขาจะรู้หรือเปล่าว่าอันนี้คือสิ่งที่เราไปนิยามเพราะว่าเขาพยายามที่จะเอา Soft Power มาใช้ว่ามันเป็นเรื่องของอาหารเอาอาหารมาโปรโมทพี่ไม่แน่ใจว่าน้องคิดอะไรอย่างนั้นหรือเปล่าแต่คิดว่าเขาเข้าใจเอาสิ่งที่ขายได้ของเมืองไทยเนี่ยมาโชว์ให้คนต่างชาติเห็นว่าฉันประเทศฉันก็มีดีเหมือนกันก็เลยเลือกข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ยขึ้นมาซึ่งมันก็อยู่ใน
อืม อืม
season พอดีนะคะ
ใช่ใช่ค่ะแล้วทำให้ว่าเกษตรกรแม่ค้าข้าวเหนียวมะม่วงนี้เรียกว่าตีปีกหน้าแบบอวยพรให้มิลลี่กันใหญ่
ใช่ <laughs> ได้ก็
แถมรัฐมนตรีบ้านเราก็ไปให้รัฐมนตรีเวียดนามทานเมื่อวันก่อนนะข้าวเหนียวมะม่วง
อ๋อค่ะ
ก็ตอนนี้ก็เรียกว่าโอเคทำ marketing กันใหญ่เลยนะคะสำหรับเรื่องของข้าวเหนียวมะม่วงทีนี้ว่าถ้าเรามามองอีกมิติหนึ่งว่าเวลามีชื่อเสียงอย่างเมื่อตอนต้นที่คุณพงษ์ที่พูดถึงว่าแบบมันก็เกี่ยวกับเรื่องชื่อเสียงใช่ไหมเรื่อง
ค่ะ
ถ้าทำได้ดีเรื่อง Soft Power เนี่ยก็คือศิลปินที่ไปโด่งดังหรือว่าเรื่องต่างๆที่ไปโด่งดังในส่วนใหญ่เนี่ยจะมาจาก ตัวเขาเองหรือไม่ก็เอกชนดูเหมือนว่าบทบาทของรัฐเนี่ยยังน้อยเกินไปหรือเปล่าคะ
อืม
รัฐควรจะกำหนดทิศทางยังไงในเรื่องของ Soft Power ของประเทศไทยเรา
ค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่าการที่จะสร้างชื่อเสียงของประเทศได้เนี่ย มันต้องใช้ ความคิดแล้วก็วางแผนกลยุทธ์ประมาณหนึ่งนะคะพี่ไม่คิดว่าอยู่ดีๆเราจะเกิดขึ้นมาได้เราอาจจะโชคดีทุกวันนี้เรากินของเก่าอยู่กินบุญคุณหมายถึงว่ากินของเก่าที่มีอยู่
ค่ะ
ต่างคนต่างหยิบมาขายเองอะไรประมาณนี้ พี่ยกตัวอย่างตัวเองเนี่ยนะเวลาพี่ความที่พี่อยู่บริษัทข้ามชาติมาเนี่ยเวลาพี่ไปประชุมต่างประเทศทุกครั้งพี่จะหยิบดอกไม้เทียมนะคะจากเมืองไทย
ค่ะ
ซึ่งพี่จะไปขอจาก บริษัทขอจากท่านผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่ซึ่งเขาตั้งไว้แล้วเขาไม่ใช้แล้วเงี้ยเขามีหลายแจกันพี่ก็บอกขอเหอะฉันจะไปนอกพี่ก็เอาเนี่ยไปแจกฝรั่งที่ไปประชุมแล้วทุกคนก็จะ
เออ ประโยชน์
happy มากเขาบอกโอ้โหเมืองไทยดอกไม้สวยเขาไม่ได้พูดดอกไม้สวยบ้านเขาดอกไม้สวยแต่เขาบอกฝีมือการทำดอกไม้เมืองไทยมันสวยเหลือเกิน แต่ว่านี่คือสิ่งที่เขามองเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นอยู่ที่การมองของเราแต่นั่นคือสิ่งที่พี่มองแต่ถ้าเมื่อใดเรามองรวมกันได้เนี่ยนะคะมองแบบมีกลยุทธ์นิดนึงเนี่ยตัวนั้นเนี่ยมันถึงจะสร้างเป็นแผนขึ้นมาได้อะแต่ทีนี้ทุกวันนี้เราเหมือนกับว่าเราต่างคนต่างทำพี่คิดว่าประเทศไทยยังไม่มีแผนชัดเจนคือตอนนี้เรามีกระทรวงการท่องเที่ยวถูกไหมคะ
อ๋อ อืม ค่ะ
การท่องเที่ยวก็จะทำเต็มที่เลยในการโปรโมทเขาโปรโมทอาหารอย่างเมื่อที่เขาไปเอามิชลินมาคือเราอยู่ในภูมิภาคเนี้ยเรามีอาหารเรามีประเทศข้างบ้านใกล้เรือนเคียงที่พยายามจะหยิบอาหารของเราไปแล้วบอกว่าเป็น
อืม
พื้นเพของเขาแต่เรามีอาหาร
ค่ะ
หลายๆประเภทเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างทั้งฮ่องกงทั้งอินโดนีเซียทั้ง
อืม
สิงคโปร์ แต่ว่า เราไปเอามิชลินมาจำได้ไหมที่เราเอาที่การมิชลินมาซึ่งตรงนั้นเนี่ยเป็นการลงทุนที่
ใช่ใช่ ค่ะ แม้กระทั่งข้าวผัดก็เป็นมิชลินเนาะ
มาก มันเป็นอะไรที่คุ้มมากที่ทำให้คนทั่วโลกเพราะว่าเราเกาะกระแสคือเราเอามิชลินมาแล้วมา endorse ให้ว่าอันนี้คือของที่แบบโอเคเลยเป็น food ที่มันเป็นทั่วโลกแล้วมันเป็นอาหารไทยใช่ไหมอันนั้นคือสิ่งที่ทำสำเร็จแต่ทีนี้อย่างอื่นล่ะเราทำอะไรอีกหรือถ้าคุณไปดูประเทศอื่นอย่าง
อืม ค่ะ
ที่พี่จะยกตัวอย่างอย่างซาอุดิอย่างเงี้ยหลังจากที่เราไม่เคยได้ยินเลยของเขามานานมากแล้วอยู่ดีๆซาอุดิก็ทำโปรโมทการท่องเที่ยวขึ้นมาหลังจากที่ปล่อยให้ดูไบและปล่อยให้โอมานหลายๆประเทศแถวๆนั้นทำไปเขาก็เริ่มทำแล้วสิ่งที่ซาอุดิทำแล้วช็อกโลกมากเลยคือการที่เกิดให้มีการแข่งกอล์ฟผู้หญิงกอล์ฟ
อืม
lady อย่างเงี้ยฮะแล้วก็นักกอล์ฟนุ่งกางเกงขาสั้นเนี้ย
อืม อืม
ใครจะไปนึกว่าของแบบนี้เกิดขึ้นในประเทศนี้ถ้าทำให้นักกอล์ฟทุกคนตื่นตาตื่นใจ
ประเทศ ลาวนะคะ
ใช่แต่อันนั้นคือเขาก็ทำแบบเขามีแผนไงคะคือมีแผนแต่ของเราเนี่ยทีนี้กลับมาดูว่าเราก็ปล่อยให้ททท.เนี่ยทำโดยที่เราก็บอกงั้นททท.เขาก็ทำออกมาในมิติของการท่องเที่ยวทั้งนั้นนะ
ค่ะ
พี่มาถ้าเรามานั่งดูกิจกรรมที่ททท.ทำเนี่ยที่ให้คนมาเที่ยวมันมีเยอะมากตอนนี้ฝรั่งก็เข้ามาแต่กลายเป็นว่าเขาก็ไปดูแบบไปเที่ยว full moon party อย่างเงี้ยไปเที่ยวชายหาดงี้นะคะหรือบางทีก็มีมาดูแบบมาดูแข่งกีฬาเคยมีแข่งกีฬาเคยมีกอล์ฟที่สยามคันทรีคลับเงี้ยซึ่งคนแน่นมาก
อืม อืม
60,000 คนบินมาดูแข่งกอล์ฟที่เมืองไทยแต่เดี๋ยวนี้ก็หายไปจะเป็นเพราะว่าโควิดแต่นั่นคือมองย้อนกลับไปต่างคนต่างทำนะคะ มันจะมีแผนอะไรแบบนี้อยู่ที่ไหนสักแห่งหนึ่งไหมที่พอที่จะหยิบมาแล้วบอกว่าเราไปทิศทางไหนกันดีเนี่ยคือสิ่งที่พี่อยากคิดว่า
อืม อืม
ถ้าคุณมองถ้าคุณ
ต้องมีคนรับผิดชอบโดยตรง
อ๋อแน่นอนมันต้องมีอยู่แล้วนะแต่ทีนี้เราไม่ได้เรา จะไปคิดททท.ทำเนี่ยทำการท่องเที่ยวเขาทำได้ดีอยู่แล้วว่าทำในมิติของเขาในอำนาจรับผิดชอบของเขาใช่เพราะเขาต้องทำตรงนั้นแต่ถ้าเกิดว่าขยายให้มากกว่านั้นล่ะถ้าคุณแอดลองมองนะว่าประเทศไทยคือบริษัทใหญ่ๆสักบริษัทหนึ่งมี stakeholder หรือมีพนักงานทั้งหมดเนี่ย70
ท่องเที่ยวนะคะ ค่ะ
ล้านคนคือพวกเราเนี่ยแล้วก็มียอดขายเนี่ยนะคะประมาณ600,000 ล้านเนี่ยนะ มันใหญ่มากเพราะฉะนั้นบริษัทนี้เนี่ยถ้าจะมี
ค่ะ
direction ใดคนที่กำหนด direction ของบริษัทต้องคือใครก็คือผู้บริหารสูงสุด
อืม
ถูกไหมคะเขาก็ต้องวางอยู่แล้วว่าจะขายอะไร
CEO บอร์ดบริษัทแล้วนะคะ
จะขายอะไรจะไปทิศทางไหนขายกับใคร product คืออะไรใช่ไหมกำหนดมาใครเป็นคนเล่นตรงนี้อันนี้จะขายตรงไหนยังไงอะไรขายเมื่อไหร่นะคะมันก็เป็นแผนกลยุทธ์การตลาดนั่นเองแต่ทีนี้ของเราเราไม่มีแบบนั้นไงคะเราปล่อยให้ว่ากระทรวงวัฒนธรรมดูแลวัฒนธรรมไปเดี๋ยวกระทรวงท่องเที่ยวก็ดูแลท่องเที่ยวกระทรวงต่างประเทศ
อืม อือหือ อือหือ เที่ยวไปต่างคนต่างทำ
พี่เคยถามคำถามนี้กับหลายพี่ตั้งแต่พี่ทำประชาสัมพันธ์ตั้งแต่
มีดาวคน
เป็น10 ปีมาพี่ถามว่าใครรับผิดชอบเนี่ยreputation ประเทศไทยใครรับผิดชอบ ไม่มีใครตอบได้มันไม่ใช่กระทรวงใดกระทรวงหนึ่งเนี่ยมันไม่ใช่เราไม่เคยมีกระทรวงถ้าคุณไปเทียบกับเกาหลีเนี่ย
ตอบได้ไหม เออ อือหือ
เมื่อตอนแรกๆเกาหลีก็ไม่เห็นดังแต่ต่อมาเดี๋ยวนี้ทำไมเกาหลีถึงเคป๊อปถึงดังมาก
โอ้โห
แล้วทำไมถึงเราต้องไปทำ
ดังมากเลย อาหารเกาหลีในบ้านเรานี่คนไทยดูซีรีส์แล้วก็ต้องไปตาม
ใช่แต่ถ้าเรามองย้อนกลับไปว่านั่นคือสินค้าของเขาทั้งนั้นถูกไหมคะแต่รัฐบาลเขาใช่ไหมที่ทำให้เป็นผู้กำหนดว่าฉันจะขายสินค้าของเกาหลีคือหนึ่งขายวินัยสองขายหน้าตาของคนเกาหลีหมายถึงผ่านศัลยกรรม
อืม ขาย ขาย ใช่ไหมคะขายวินัย
ขายวินัยวินัยผ่านอะไรฮะขายวินัยวินัยคือ
บิส ค่ะ
end product แต่ว่าขายผ่านนักร้องขายผ่านดาราของเกาหลี
อ๋อ
ทำไมของเขาถึงขายถึงเต้นออกมาสวยขนาดนั้นเพราะเขาก็บอกว่าเขามีวินัยนักกอล์ฟของเกาหลีทำไมชนะหมดเพราะเขามีวินัยในการฝึกซ้อมทำไมเราทำอย่างนั้นได้บ้างไหมทำได้แต่เรายังไม่ได้ทำ
อืม อืม ค่ะ อืมอืม อืมนะ
ขายเสื้อผ้าเกาหลีขายอาหาร
เด็กไทยเราก็ไป วินัย
พี่เสียดายโอกาสที่เขาแย่งเราไปหมายถึงว่าเวลาที่ผ่านไปแล้วเราไม่ได้ทำอะไรให้มันเกิดขึ้น
ค่ะนะคะซึ่งเรียกว่าน้องเก่งมากเลยนะคะอ่าค่ะทีนี้คือถ้าเกิดเราดูจากเกาหลีค่ะคุณพงษ์ทิพย์ค่ะพี่แดงค่ะถ้าเราดูจากเกาหลีเนี่ยเขาทำได้สำเร็จแล้วอย่างที่เราเห็นนะอย่างในซีรีส์เกาหลีตอนนี้คนไทยก็เรียกว่าเป็นติ่งเกาหลีติดกันงอมแงมเลยทีเดียว ดูทาง Netflix ดูทางอะไรก็ว่ากันไปเนาะก็คือเราจะเห็นว่าอย่างเขาดื่มเนี่ยคือเหมือนเป็นวัฒนธรรมการดื่มนะต้องแบบดื่มโซจู อาจจะไม่เห็นเล่านอกไม่เห็นอะไรนะในซีรีส์เขาเนี่ยก็แทบจะมีแทบทุกตอนเลยนะซึ่งเขาทำได้
อืม อืม อืม
ไม่ทราบว่าเราทำไมถึงทำไม่ได้เนาะ
ก็ อยากให้ทำไหมล่ะคะก็คงจะต้องเริ่ม ถ้าอยากให้ทำคุณแอดเราต้องช่วยกันนะกระตุ้นให้รัฐบาลเรา
อืม ก็พยายามอยู่เนี่ยค่ะ
ค่ะ ทีนี้ เมื่อกี้ก็คุยไปบอกว่ามองเห็นว่าเกาหลีก็เป็น Product ที่ชัดเจนถูกไหมคะว่า
ใช่
เขาวาง direction เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราขาดไปเนี่ยพี่ก็บอกว่ามันก็คือแนวทางคือ
คือ แนวทาง
direction บวกกับ strategy หรือกลยุทธ์ที่เราจะขายกันอย่างไรวางแผนยังไง
อืม กลยุทธ์ อืม
แล้วก็
โอ้ขาดมันขาดเรื่องสำคัญมากเลยอ่ะทั้งแนวทางแล้วก็กลยุทธ์นะคะ
ใช่แล้วก็ขาดคนที่รับผิดชอบ
มัน
คือบอกมันน่าจะมี
ขาดรับผิดชอบอีกก็สำคัญอีกอืม
ถ้าตั้งหน่วยงานสักหน่วยงานหรือกระทรวงขึ้นมาสักกระทรวงหนึ่งหรือว่าสำนักนายกก็ได้นะคะ
เป็นแค่บอร์ดได้ไหมคะเหมือนเรามีบอร์ดเยอะแยะเลยบอร์ดนู่นบอร์ดนี่อย่างอะไรนะแม้กระทั่งบอร์ดด้านไข่ไก่ยังมีเลยนะเอสบอร์ดอะไรอย่างนี้
คือพี่ไม่ค่อยชอบคำว่าบอร์ด ถ้าเป็นภาษาอังกฤษโอเค แต่พอบอร์ดมันอ่านภาษาไทยมันบอด คือมันตาบอดหูบอดแล้วมันไม่ค่อยจะได้เรื่อง
ค่ะ ก็จะเป็นยังไง
ขอโทษนะคะ พูดตรงๆ แต่ถ้าเกิด
บอดี้ ที่มันน่าจะแบบเป็นไปได้
ถ้าเป็น body จะเป็น มันก็ได้แล้วแต่นะคะ ถ้าบอร์ดทำงานได้อย่างแบบเข้มงวดกวดขันเหมือนสคบอย่างเงี้ยก็โอเคแต่ว่าบอร์ดนี้ก็คงจะต้อง
อืม
มีนายกเป็นประธานแน่นอน มีนักการตลาดเก่งๆ แล้วก็มีคนวางแผน มีกระทรวงต่างประเทศ
อืม
มีการท่องเที่ยวใช่ไหมคะมีกระทรวงวัฒนธรรม มีคนที่รู้ แต่ทีนี้สิ่งที่เราควรที่จะนำมาใช้ที่มันให้เข้ากับ โลกปัจจุบันนะคะ คือต้องเอาดิจิทัลเนี่ยเข้ามาช่วย ในการที่จะสร้าง
อืม
Soft Power
อืม
นะอันนี้คือสิ่งที่
อืม
ทุกวันนี้เนี่ย
เข้ามาช่วยในด้านการวาง strategy เหรอคะหรือยังไงคะ
ไม่คืออย่างนี้ค่ะ ในปัจจุบันนี้มีรัฐบาลบางประเทศ มีบุคคล
อืม
ดังอะไรเนี่ยนะคะเขาใช้ดิจิทัลเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น digital profile management คือเอาดิจิทัลเนี่ยมาช่วยกันสร้างโปรไฟล์ของเขาด้วยการที่ว่าเขาจะใช้ตัว Social Monitoring Social Listening เนี่ยนะคะเข้ามาดูว่าหา
ค่ะ
Insight ว่าทุกวันนี้ คนมองประเทศเขายังไง
ค่ะ
มีอะไรที่พอใจ มีอะไรที่ต้องปรับปรุงอะไรเงี้ยนะคะ แล้วเอาตัวเนี้ย insight พวกนี้วางแผน แต่ว่าคุณจะได้ feedback จากมันอยู่ทุกๆ real time นั่นคือสิ่งที่ทำ
อืม
พี่เพิ่งเอางานโซเชียลของบริษัทเราเนี่ยเข้าไปใช้กับการเลือกตั้งผู้ว่านะคะ ก็ตอนนี้ก็ทำ
อ๋อ
ตอนนี้ใช้อยู่
ที่จับมือกับทางสำนัก
สำนักข่าวอิสราใช่ เราก็ทำโปรไฟล์ไม่ทำโปรไฟล์หรือเราฟังเสียงคนกรุงเทพอะค่ะว่าคนกรุงเทพ
อืม อืม
ชอบอะไรชอบบ่นบ่นถึงใครชอบอะไรไม่ชอบอะไรอยากได้อะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งอันนี้มันไม่ใช่โพลมันไม่ใช่แต่มันเป็นเหมือนกับแค่ว่าอยากรู้ว่าคนกำลังคิดอะไรอยู่เท่านั้นเองเราไม่ได้ชี้นำอะไรทั้งสิ้นคือเหมือนกับว่าอยากฟังว่าเขาพูดอะไรนะแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราปรับเอาเรายกเอาเครื่องมือพวกนี้เนี่ยเข้าไปสร้างให้มันเป็น
อืม ค่ะ อืม
Digital Profile Management ของประเทศนะคุณก็จะได้ ข้อมูลอะไรเป็น Data ขนาดหนึ่งซึ่งเอา Data ตัวนี้ไปทำให้เป็นแผนออกมาได้ แล้วแผนนี้มีคนคอยที่จะดูอยู่ตลอดเวลา
อืม
เพราะฉะนั้นถ้ามันมีเป็นถ้าเราเมื่อไหร่ที่เราพูดถึงคำว่าแผนเนี่ยมันจะมีกลยุทธ์มันจะมี ผู้รับผิดชอบ มันจะมีเวลาที่กำหนด
อืม
มันจะมีแท็กติกอะไรอยู่ในนั้นใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ
อันนั้นแหละมันจะทำให้ไอ้ตัว Soft Power ของเราเนี่ยมันออกมาเป็นรูปธรรมชัดมากกว่านี้
อืมค่ะนะคะก็
และ แต่ถ้าเราไม่มี Soft Power เนี่ยเราทำหมายถึงว่าถ้าเราไม่ได้เอาดิจิทัลมาเนี่ยการทำเรื่องพวกนี้จะยากว่าเราจะไม่ทันโลก
ยิ่งยุคนี้ก็
ไม่ทันคน
ยุคดิจิทัลนะใครๆก็อยู่บนโลกดิจิทัลนั้น
ใช่ใช่ค่ะ
กลยุทธ์นะแล้วก็ผู้รับผิดชอบโดยตรงเนี่ยนะสามเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะที่เป็นโจทย์ของรัฐบาลในการที่จะผลักดัน Soft Power ของไทยเราเนี่ยให้มันทรงพลังมากยิ่งขึ้นจริงๆมีคำถามจากคุณชนินยานะแต่ว่าแหมเวลาก็หมดพอดีบอกว่าจะปรากฏการณ์น้องมิลลี่นี่พี่แดงมองว่าจะต่อยอดหรือฉวยจังหวะนี้ให้เกิดความต่อเนื่องไปได้อย่างไรบ้าง <laughs> พี่แดงจะตอบ
ก็คือพี่แดงในเมื่อเราคุยกันแล้วว่า6อย่างหนึ่งใน6อย่างของเราคืออาหารเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นณวันนี้เนี่ยถ้ารัฐบาลจะทำต่อเนี่ยก็คือว่าพยายามที่จะคุยกับทางกิจพวกคนที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์ทั้งหลายแหละที่อยู่บนโลกดิจิทัลเนี่ยไอ้เป็นโลกออนไลน์เนี่ยว่ากรุณาที่จะช่วยที่จะต่อยอดพวก
ค่ะ
Soft Power นี้ให้เราได้ไหมคือต้องอาศัยเขาแล้วเสียเงินก็น่าจะยอมนะคะว่าเอาโอเคตอนนี้เราจะโปรโมทอาหารแล้วก็มาคิดวางแผนแล้วกันว่าต่อยอดด้วยกันเอาเรื่องอาหารเนี่ยมาฝากให้อินฟลูเอนเซอร์ซึ่งเป็นนักร้องนักแสดง ทั้งหลายแหล่เนี่ยโปรโมทให้เราได้ไหมใช่ไหมคะเหมือนอย่างที่ตอนนั้นน้องลิซ่าแค่เธอไปยืนกินอะไรลูกชิ้นทอดอะไรของเธอเนี่ยนะมันก็
กิน
ดังขึ้นมามหาศาลแบบนี้ก็คงเหมือนกันแต่ว่าเราคงไม่ได้ใช้คงไม่ขอเขาใช้ฟรีๆถ้ามันต้องทำแบบลักษณะแบบเป็นแผนอย่างจริงจังก็คือยอมที่จะใช้เงินเนี่ยนะคะแล้วก็วางแผนต่อยอดขึ้นมาเลยก็คือต้องทำต่อเพราะว่ามันยังอินอยู่นะก็ไม่ควรทิ้ง
อืม ค่ะ ได้ ได้ อ่ะเราคอยตามนะคะว่ารัฐบาลเนี่ยจะทำอะไรต่อไปนะคะค่ะวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะพี่เชื่อ ค่ะยินดีค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ
รายการลับคมธุรกิจ โดยดร.นงนาถ หานวิไล